สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ สิบห้า เมษายนค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่กดถูกใจกดติดตาม และฝากแชร์ให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้ค่ะ วันนี้ถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ฝนเพิ่มขึ้นนะคะ เน้นทางภาคอีสานและภาคเหนือ ด้านตะวันออกค่ะ มีฝนประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ และจากนั้นค่ะ อากาศก็ร้อนต่อเนื่อง และจะมีพายุฤดูร้อนอีกครั้งนะคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน รอตั้งรับค่ะ ตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทย มีอากาศร้อนถึงร้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้ เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออก ประกอบกับมีแนวลมพัดสอบของลมตะวันตกเฉียงใต้และลมใต้ พัดปกคลุมภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และภาคกลางตอนบนค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทย บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง และมีลูกเห็บเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ค่ะ ส่วนภาคใต้มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดค่ะ ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุม ทำให้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ตอนนี้เรามาเช็คพื้นที่สีแดงฝนตกหนักมากและฝนตกหนักค่ะ ว่าอยู่ที่ภาคไหนนะคะ และจังหวัดไหนบ้าง ภาคเหนือในวันนี้นะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ มีลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง พื้นที่สีแดงฝนตกหนักมากนะคะ อยู่บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และตากค่ะ พื้นที่ฝนตกหนัก แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคอีสาน ในวันนี้ก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ มีลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกบางแห่ง พื้นที่ฝนตกหนักมากทางภาคอีสานอยู่บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู และอุดรธานีค่ะ และพื้นที่ฝนตกหนักพื้นที่สีเหลือง อยู่บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ และนครราชสีมาค่ะ ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง ฝนตกหนักอยู่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ ภาคตะวันออกวันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครนายก ชลบุรี จันทบุรี และตราด และที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี พัทลุง สงขลา ยะลา และนราธิวาสค่ะ และในช่วงวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป ขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออก ประกอบกับในช่วงวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน จะมีแนวพัดสอบของลมตะวันตกเฉียงใต้และลมใต้ พัดปกคลุมภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวค่ะ มีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง ในช่วงวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายน ภาคใต้ตอนล่าง ฝนตกหนักบางแห่งค่ะ เนื่องจากลมตะวันตกและลมตะวันตกเฉียงเหนือ พัดปกคลุมอ่าวไทยตอนบน ภาคใต้ตอนบน และทะเลอันดามัน ประกอบกับมีลมตะวันออกพัดปกคลุมอ่าวไทยตอนล่าง และภาคใต้ตอนล่างค่ะ ทำให้ภาคใต้ตอนล่าง มีฝนเพิ่มขึ้น มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณตอนล่างของภาคค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย